นี่สิมาไส่เบ็ดเหยื่อปลาเข็งเหยื่อปลาขี้เดือด เบิ่งกันว่าสิหมานบ่ครับ ลองใส่เบิ่ง ปลาเข็งไปเดิด คันเบ็ด ไปติดตามกันเลยว่าสิหมานบ่ พื้นที่กว้างดอกใส่แล้ว หลังแรก สองหลังทั้งเบิดสิใส่ห้าหลัง ตามกันว่าสิหมานบ่นะครับ มายามเบ็ดยามเช้า ว่าสิหมานบ่เป็นเหยื่อพร้อมเป็นเหยื่อหลอน เบิ่งว่าสิหมานบ่ ถ้าเหยื่อหลอนก็เปลี่ยนไปเลยเหยื่อเหลือ เป็นเงียบๆได้แต่ว่า ก็สิมาหมานดอก เหยื่อหลอน บ่ถูกจักตัว เหยื่อหลอน บ่ถูกเลย บ่หมานเลย สิเบิดเบ็ดละ บ่ถูกจักตัว เนาะ ปลากดตัวนี้ถูกอยู่ถูกอยู่ ปลากดปลากด กดหน่อย ว้า ปลากดน้อยปลากดน้อย หนึ่งตัว ถือปลาขาวเลย ปลากดหนึ่งตัว ไอ้ปลามันติดเบ็ดมันตาย ตัวตัวกันท้องเอาไปกิน ที่เบ็ดเนี่ย ไปมาใส่ไว้ กระโดดลูกส่ง น้องไม่ใช่ดอกแต่ว่าเลิกคัก มีคนหมดถึง แต่ว่าปลามีปลาใหญ่แหละ คลิปนี้เอาไว้นี่ครับคลิปหน้าไทยก็ไม่ครับอย่าลืมกดรังสรรค์แชแนลให้นะครับเพราะเป็นกำลังใจให้นะครับ พอได้พี่น้องใจเห็นคลิปต่อๆไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ขอบคุณครับ